สวัสดีครับ วันนี้มารู้จักหุ้นกู้ของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน เรียกย่อๆว่า SIRI ที่จะเสนอขายในเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนก่อตั้งขึ้นในปี 2527 เป็นกลุ่มบริษัทที่มีการประกอบธุรกิจหลักเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายและให้เช่า ธุรกิจบริการอสังหาริมทรัพย์ที่ครอบคลุมทั้งเรื่องการศึกษา โรงแรม และกิจกรรมอื่นๆ และธุรกิจที่ 3 คือเรื่องของการลงทุน ปัจจุบันผู้ถือหุ้น 10 อันดับแรกได้แก่บริษัทไทย NVDR จำกัดถือหุ้นอยู่ 10.43% UBS AG สิงคโปร์ถือหุ้นอยู่ 9.10% บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนถือหุ้นอยู่ 25% มิสธนันดาทวีสินถือหุ้นอยู่ 4.82% คุณวรรณจักรบูรณศิริถือหุ้นอยู่ 3.74% Southeast Asia UK Type C Nominee จำกัดถือหุ้นอยู่ 3.3% State Street ยุโรปจำกัดถือหุ้นอยู่ 2.35% คุณพิพัฒน์เตียธวัฒน์ถือหุ้นอยู่ 2.13% คุณอภิชาติจูตระกูลถือหุ้นอยู่ 1.96% และ Raffles Nominee จำกัดถือหุ้นอยู่ 1.52% เมื่อมาดูบัญชีทางการเงินในช่วง 2562 ถึงหน้ากลางปี 2566 จะพบว่าบริษัทมีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นจาก 108,336 ล้านบาท มาอยู่ที่ 139,816 ล้านบาท หนี้สินรวมของบริษัทก็เพิ่มขึ้นเช่นกันจาก 16,461 ล้านบาท มาอยู่ที่ 92,863 ล้านบาท รายได้รวมของบริษัทในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานั้น อยู่ในช่วง 25,000 ล้าน ถึง 34,973 ล้านบาท ส่วนณกลางปี 2566 รายได้รวมอยู่ที่ 17,477 ล้านบาท กำไรสุทธิของบริษัทในช่วง 4 ปีย้อนหลังอยู่ในช่วง 1,673 ล้าน ถึง 4,279 ล้านบาท กลางปี 2566 อยู่ที่ 3,202 ล้านบาท อัตราส่วนเงินปันผลตอนนี้อยู่ที่ 8.61% ในขณะที่ 4 ปีย้อนหลังนั้นอยู่ในช่วง 3.25% ถึง 11.3% มาดูอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญสำหรับไตรมาส 2/256 เทียบกับ 2 ปีก่อนหน้า จะพบว่าความสามารถในการชำระดอกเบี้ยลดลงซึ่งดีขึ้น อัตราส่วนสภาพคล่องเพิ่มขึ้น อัตราส่วนสภาพคล่องหมุนเร็วก็เพิ่มขึ้น ความสามารถในการชำระภาระผูกพันก็ดีขึ้น ส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยมีการปรับตัว ลงเล็กน้อย ในขณะที่หนี้สินรวมต่อสัดส่วนของผู้ถือหุ้นรวมมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ก็มีการปรับตัวลดลง หนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยที่ครบกำหนดภายใน 1 ปี มีการปรับตัวลดลง เงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินต่อหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยก็มีการปรับตัวลดลงเช่นกัน ความเสี่ยงของผู้หุ้นกู้นั้นจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการจัดหาที่ดิน ความเสี่ยงในเรื่องการเพิ่มขึ้นของราคาวัสดุก่อสร้าง และความผันผวนของราคา ซึ่งอาจส่งผลต่อต้นทุนการพัฒนาโครงการได้ ความเสี่ยงจากการที่โครงการคอนโดมิเนียมจะไม่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม ความเสี่ยงจากการเพิ่มขึ้นของอัตราส่วน หนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อกำไรก่อนดอกเบี้ยจ่าย ภาษีเงินได้ค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่าย และความเสี่ยงด้านความสามารถในการชำระหนี้ อย่างไรก็ดีบริษัทมีอัตราส่วนหนี้สินดังกล่าวลดลงจากสิ้นปี 65 และมียอดขายรอรับการรับรู้รายได้เป็นจำนวนมาก รวมไปถึงมีกระแสเงินสดเพื่อรองรับการชำระหนี้สินด้วย ลำดับความน่าเชื่อถือของบริษัทนั้นอยู่ที่ BBB บวก โดยชนิดของหุ้นกู้นั้นจะเป็นแบบไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกัน เพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ อันดับความน่าเชื่อถือของตราสารอยู่ที่ระดับเดียวกันของบริษัทคือ BBB บวก แล้วก็มีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 5 จากระดับสูงสุดที่ 8 ชุดของหุ้นกู้มีชุดเดียวนะครับ คืออายุ 2 ปี ดอกเบี้ย 4.25% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือน เสนอขายแก่ประชาชนทั่วไปเฉพาะที่เป็นบุคคลธรรมดา และบรรลุนิติภาวะแล้วไม่ใช่ผู้เยาว์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ถือสัญชาติไทยเพียงสัญชาติเดียว และมีภูมิลำเนาและถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้น เปิดให้จองระหว่างวันที่ 28-30 พฤศจิกายน 2566 นี้ โดยจองซื้อ ผ่าน ได้ช่องทางเดียวคือผ่าน Wallet ซื้อขายหุ้นบนแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน อย่างไรก็ตามการลงทุนมีความเสี่ยง ก็ฝากผู้ลงทุน คิดวิเคราะห์รายละเอียดต่างๆให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ สวัสดีครับ